พี่ด้าทำก๋วยจั๊บหรือเปล่าลูกฮะ พี่ด้าแกล้งก๋วยจั๊บเหรอเหรอ ก๋วยจั๊บฟ้องแม่บอกว่าพี่ด้าแกล้งใช่ไหมลูก ฮะ ไม่ โอ้ก๋วยจั๊บซนเหรอลูกนางกลัวแม่ดุค่ะทุกคน ก๋วยจั๊บซนเหรอ ซนมากโอ้ทุกคนก๋วยจั๊บมันซนมากนี่ทุกคนจะบอกว่านี่นะคะก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บก็ซนไม่ธรรมดาจริงๆค่ะทุกคนนี่เดี๋ยวแม่ดูดิเดี๋ยวเช็ดตาให้หน่อยนะอย่าเพิ่งโดดขึ้นนะรู้เปล่าพอแม่จะเช็ดตาปุ๊บเนี่ยเตรียมโดดขึ้นแล้วนะคะรู้มากค่ะก๋วยจั๊บเนี่ยพอหายแล้วซนจริงๆแล้วเอายังไงอะลูกก๋วยจั๊บทำไมซนจังเลยฮะ แพนด้า รักใจอ่อนจะเลี้ยงน้องได้ยัง ฮะ ยังว้าย น้องน่ารักมากเลยนะลูก แม่เอาน้องมาเลี้ยงสักคนสองคนเนาะ เนาะ ไม่ อุ้ยทุกคนพี่ดาไม่เลยค่ะ พี่ดาไม่สงสารน้องเหรอ ฮะ เลี้ยงไหม เอาปะ ไม่เอาว้ายไม่เอาทุกคนพี่ดาไม่ไหวค่ะทุกคนหนูดูจุดเจอนู่นก็ น้องพี่ด้าเยอะแล้ว แม่แอบเอามาเลี้ยงดีกว่าเนาะเดี๋ยวให้พี่ด้าช่วยแม่เลี้ยงหน่อยนะนะ ฮะ ช่วยแม่เลี้ยงหน่อยสงสารน้องเนาะเนาะ ไม่เอาโอ้ย นู่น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  ไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามแพนด้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แพนด้ากับน้องๆด้วยนะครับ